คุณต้องเป็นคนที่มีบุญสัมพันธ์กับหลวงปู่ทวดเท่านั้นที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ ที่นี่คือวัดปราสาทบุญญาวาสทำไมวัดแห่งนี้ถึงมีหลวงปู่ทวดอยู่รอบโบสถ์และนี่น่าจะเป็นเพียงวัดแห่งเดียวในประเทศไทยที่เป็นเช่นนั้น ย้อนกลับไปในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด วัดแห่งนี้เคยถูกไฟไหม้ครั้งใหญ่รุนแรงเสียหายทั้งโบสถ์ทั้งกุฏิแต่ที่น่าอัศจรรย์ก็คือในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสอง หลวงปู่ทวดได้เข้ามาในนิมิตของพระครูวิสัยโสพลหรือท่านพระอาจารย์ทิมธรรมทโรซึ่งท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีว่าให้มาช่วยบูรณะปฏิสังขรณ์โบสถ์ของวัดแห่งนี้ซึ่งวัดแห่งนี้ท่านได้เล่าว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยาเป็นสถานที่ที่หลวงปู่ทวดเคยมาปักกลดที่วัดแห่งนี้นั่นเองในปี สองพันห้าร้อยห้า พระอาจารย์ทิมได้นำพิมพ์หลวงปู่ทวดจำนวนสามพิมพ์และมวลสารและก็ได้มีการปลุกเสกหลวงปู่ทวดที่นี่นานถึงสามวันสามคืนซึ่งถือว่าเป็นพระเครื่องที่มีความศักดิ์สิทธิ์อีกรุ่นหนึ่งและได้นำปัจจัยมาบูรณะปฏิสังขรณ์วัดจนเสร็จสมบูรณ์ด้วยกาลเวลาโบสถ์ก็ได้มีการชำรุดอีกครั้งหนึ่งอย่างที่เห็นใครที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ก็สามารถร่วมบุญบูรณะปฏิสังขรณ์โบสถ์ได้จะแปะพิกัดไว้ให้ด้านท้ายคลิปนะครับ